เป็นวิทยาทานธรรม เอ่อบ่ได้แนะนำการพนันแต่อย่างใด
เดี๋ยวเขียนให้ซื่อ
แต่ว่าสิเขียนให้ซื่อๆนี่แหละ
เลาะคำเลาะรู้จักอยู่ดอกเสียงแบบนี้เบาคำเลาะว่าซั่น
อันทางนี้เป็นแม่ตะเคียนเด้อนั่นเพิ่นเอาขึ้นมา
มีญาติโยมทักทายมาอยู่ดอก พระอาจารย์แม่นเบาคำเลาะบ่ว่าซั่นว่าบ่แม่นว่าซั่นดอก
เออ
เบิ่งเสียงมันคือจังเบาคำเลาะแต่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆพระอาจารย์ก่อน
เซาเลาะแล้ว เบิ่งเสียงหัวก็รู้จักดอกของแท้แล้วก็ว่า <laughs> ว่าซั่น พระหมอลำ ศิลปินหมอลำในทางธรรมเนาะเบิกบานด้วยธรรม ให้บ่หลาย มื้อนี้
โอ้ยอย่าเอาหลายได้เถอะ
อืมได้ก็ได้หมานก็หมานเป่งๆปังๆ
อีน้อยๆมันเล่งไว้แต่ได้นั่น <laughs> จากลาวจากไทยเนี่ยมันยอง
เพิ่นว่าเป่งๆปังๆร่ำรวยเพิ่นว่า
รุ่นเป็นรุ่นเนี่ย
ตาบ่ได้มีกระทิบเลย
เออ
นี่ล่ะเขาเป็นแสเป็นสาวเขาเขาวัดประจำ คันวัดใดบอกเลข
วันไหนบ่บอก
มาได้แหมเนาะ
วันไหนบ่บอกก็บ่ไปได้ชวนพ่อ
มา มาเสริมมาสร้างมาแปลงมาเป็นแนวทางนำกันตั่ว
เออ
วันไหนบ่บอกก็เออไปโลดเอื้อยนะ
ถูกบ่ถูกก็มา เอ่อมี
ถ้าได้โชค ในมือ
อื่น
สิบหกมีนานี่ พี่น้องอย่าลืมวัดนี่ยังต้องการพัฒนาไปอีกหลายยัง ยังบ่มีความเจริญ ไฟฟ้าก็ยังบ่มี นะครับวัดป่าแท้ๆสร้างเขาต้องมาสร้างวัดจังซี่
แล้วก็ศาลายังเขาบ่ทันได้มีให้คนพัก
บ่มีแล้วเบิ่งพระอาจารย์อยู่เป็นหยังนี่
ผู้ใดได้แล้วเบิ่งคลิปนี้ผู้ใดได้แล้วอย่าลืมมา
ก็ เพิ่นว่าอยู่ ด้วยสติ ปัญญา ด้วยธรรม ด้วยความมานะอดทนด้วยขันติทุกสิ่งทุกอย่างทุกทุกอย่างที่เฮาเฮาผ่านมาเนี่ยมันอยู่ในสติของเฮาเบิด ต้องยั้งไว้ แต่หมายถึงว่าเฮาบ่อยู่ในสติตรงนี้คืออยู่บ่ได้
ไปสิบสองเดือน
เออ คืออยู่บ่ได้คือคุณสายัณห์ วันรุ่งนี่แหละเอออยู่บ่ได้ ต้องมีขันติ มีศรัทธาบารมีมีขันติและสติตลอดต้องเตือนเจ้าของตลอดแหละ
เอาทินยักษ์เป็นผู้รับหรือผู้ใดสิรับ
คำว่า อืม
ผู้ใดมีโชคเออ
อ่า
นางนี่เนี่ยมันถือดู เห็นเป็นผู้รับ
คนไหนจะมีโชค จิตสัมมาสติ ด้วยจิตสำนึกระลึกภาพสติและปัญญาเบื้องบนสั่งมา ใครจะเป็นคนมีโชค
นางฝน
จิตสัมมาสติ แต่ว่าอยู่ในจิตยักษ์นะ
ยักษ์บ่
อยู่ในจิตที่สมมติว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
ไป ให้ยักษ์รับ
เอ่อบ่ว่าสิไปจั่งใดถ้าถ้ายักษ์ได้ออกคลิปหรือเราไปไสนำนี่บารมีเสริมโชคลาภอยู่กับยักษ์เด้อ
เป็นคนหาให้แต่ซื้อบ่ถูก
เออที่สังกะสร้าง
แต่ซื้อบ่ได้
อืม
ถึงว่าเขาจะขี้เหร่หรือว่าจั่งใดแต่เวลา
เขาเขาเป็นคน ที่นำโชค
เออ
แม่นเป็นผู้นำโชคให้ผู้อื่นแต่ว่า
อ่ะ แล้วก็แล้วก็นั่นเนาะ
มารับพี่ยักษ์
จับในกล้องเนี่ยโชคโชคจับดีๆจับดีๆบวชมายังไงเอออ่าเอาเรื่อง
อันนั้น
นั่นเอามาบาทนี่มาใส่มาใส่ยกขึ้นมาใกล้ๆทิศ
แบบนี้ นะ เออยกเออนี่ยักษ์
ยกขึ้นมา
ยักษ์คู่บารมีนะ
จะให้ผู้อื่นบอกเลขสามตัวบ่ถูกเด้แต่ว่า
ถ้าเขา คือว่าพูดง่ายๆเขา
เอาเด้อพี่น้อง
เขาเป็นคู่บุญของสายัณห์ แต่บริวารคือพวกเรา
นี่ละ ผู้ใด
เออ
มีโชค
เนี่ย
ก็จังมาวัดหาพระอาจารย์เอาเป็นแนวทางครับ
เออทักทายโทรมาใหม่ก็ได้โทรมาใหม่เออไล่เขามาก็ได้เออสายัณห์วันรุ่งก็ขึ้นเบอร์คลิปเออติดต่อสายัณห์วันรุ่งเลยก็ได้นะครับบ่ได้ว่ากัน
ครับ
เพราะว่าเป็นคนอันเดียวกัน หรือว่าอยากสร้างอยากแปลงนำพระอาจารย์ดอนป่ากล้วยนะคุณสายัณห์หรืออ้ายสายัณห์จังซี่ก็เออยินดีเอา
อืม
ติดต่อสายัณห์เลยเออเด้อ
อยากมาสั่งมาแปลงซอยกัน
เออบ่สิเลขบัญชีหยังก็สร้างคือว่าสายัณห์นี่คือสิบ่กล้าโกงพระอาจารย์ดอก <laughs> เออ
<laughs> ห่วยห่วยห่วยหากวงพระมาหลายเลยเด้
นะ แม่นผู้จักแต่ลูกถ้าเป็นเด็กน้อยพุ่นนะ <laughs>
<laughs>
ขายน้ำนำกันขายน้ำสุดสมุนไพรนำกันพุ่นนะ
เอาคนนี้
ยังพอยังน้องน้องบ่ทันได้ตายเนาะ
เออ
แป้งแป้งมาลูบ
เอา บาทนี้เอา
เว้าตลกมันไปซื่อเด้อ
แป้งมาลูบ
สาธุสาธ
คุณโยมเด้อนะครับ
ุ
เออ
ไปใส่รถ
ไปบาทนี้ไปเบิ่งแม่ตะเคียนเฮาส่วนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละ
ตั้งหาก
สาธุสาธุนี่แป้งนี่แป้งแป้งพระอาจารย์นี่
เพียบแป้งเอามีมีก็มาก็ได้ลูก
มีอยู่เอามาเลย
เออมีก็มาเสี่ยงโชค
สาธุสาธุผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ขอให้โชคให้หมันให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้ออย่าลืมมาทำบุญนำกัน
ครับสาธุสาธุเจริญพรเป่งเป่งปังปังฝากวัดฝากว่าไว้เด้อคุณโยมเด้อ
วัดป่าดอนป่ากล้วยอำเภอเพ็ญ
แม่นเขตอำเภอเพ็ญ
ครับ
เอ่อจอมศรี
อืมบ้านจอมศรีเอาเอาไว้ซ้ำนี่เบิ่งเพิ่นสิไปไปขอแม่ตะเคียนบาดนี้